เมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นร่วมกับสภากาชาดไทยจัดให้มีการบริจาคโลหิตครั้งที่ 34 เพื่อเป็นโอกาสให้พี่น้องเป็นพระพรในการช่วยเหลือคนอีกมากมาย บรรยากาศเต็มด้วยความสุขที่ได้เป็นผู้ให้และเป็นพระพรในการต่อชีวิตคนอีกมากมายครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นได้มีการจัดค่ายชีวิตใหม่ เป็นเวลา 2 วัน 2 คืนที่เป็นโอกาสได้สอนสร้างน้องใหม่ในความเชื่อ บนพื้นฐานความเข้าใจชีวิตใหม่ในพระคริสต์อย่างลึกซึ้งร่วมกัน โดยจัดขึ้นภายในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองรักผูกพันกันในองค์พระเยซูคริสต์ โอกาสพิเศษที่เราจะเข้าใจความรักของพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักและน้ำพระทัยอันสมบูรณ์สำหรับทุกคนในการเริ่มชีวิตครอบครัวที่ดีเลิศถวายเกียรติแด่พระเจ้าใน อบรมสัมมนาพิเศษ คู่พระพรตามน้ำพระทัย บ่ายวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ ที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น
เรื่องการฝังศพของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้า เป็นเรื่องที่จะทำให้ใครก็ปฏิเสธเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูไม่ได้ จงตระหนักและสำนึกเถิดว่าพระเจ้าเรียกเรามาให้ชีวิตเรานั้นได้อัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นทุกคนพระเจ้าให้สิ่งดีๆกับเราแล้วสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังต่อเราก็คือต้องการอวัยวะของเราต้องการชีวิตของเราต้องการร่างกายของเราที่ออกไปประกาศทำให้ราชกิจของพระองค์นั้นสำเร็จ อย่ามัวแต่อธิษฐานรอคอยการฟื้นฟูเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้า ขอสติปัญญาจากพระเจ้าและลงมือกระทำอย่างจริงจัง เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ใช้ให้เราทำ อย่าไปใช้ให้พระเจ้าทำ แต่พระเจ้าใช้เรา เราเป็นคนของพระเจ้าก็จริง แต่ถ้าพระเยซูไม่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเรานั้น ก็เป็นที่น่าระมัดระวัง เพราะว่าการที่จะไปหาพระเจ้าที่เป็นเจ้าของสวรรค์มีทางเดียวคือทางพระเยซู ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่พระเยซูเสด็จมาเพื่อพามนุษย์ไปสวรรค์ เงินซื้ออะไรได้หลายอย่างแทบจะทุกอย่างก็จริง แต่เงินไม่สามารถซื้อความรอดในโลกอนาคตได้ เพราะฉะนั้นคนมั่งคั่งที่ฉลาดที่สุดก็คือ คนมั่งคั่งที่เปิดใจต้อนรับพระเยซู เพราะนั่นคือหลักประกันที่จะทำให้เขาได้มั่งคั่งทั้งโลกนี้และโลกหน้าโลกอนาคตด้วย ถ้าเขาฉลาดต้องมีพระเยซู เมื่อใดก็ตามที่เราต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาใหญ่โต จงระลึกอยู่เสมอว่า พระเจ้าของเราใหญ่โตกว่าปัญหาหลายเท่านะ เพราะฉะนั้นจงอย่าวิตกกังวล จงยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อและพระพรมากมายที่ซ่อนอยู่ก็จะตามมาเข้าสู่ชีวิตของท่าน